สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher Intu-on นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ค่ะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ในหัวข้อที่แล้วเราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องห่วงโซ่อาหารกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นบทเรียนในวันนี้นะคะ Teacher ขอทบทวนบทเรียนครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ซึ่งในระบบนิเวศของเรานั้นนะคะ คือพื้นที่ที่บริเวณหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มสิ่งมีชีวิตมากกว่าหนึ่งชนิด และอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งโดยกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันทั้งทางตรงและทางอ้อม สามารถแบ่งความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศได้เป็นหลายรูปแบบ โดย Teacher ได้ยกตัวอย่างมา หก รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง ภาวะพึ่งพาอาศัย Mutualism เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันโดยทั้งสองฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน และไม่สามารถแยกออกจากกันได้ สอง ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน Proto-cooperation เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันโดยที่ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ซึ่งกันและกัน แต่สามารถแยกออกจากกันได้อย่างอิสระ สาม ภาวะอิงอาศัย เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกัน โดยที่ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และไม่เสียผลประโยชน์ใดๆ สี่ ภาวะปรสิต เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกัน โดยที่จะมีฝ่ายหนึ่งเสียผลประโยชน์จากการเป็นผู้ถูกอาศัย เรียกว่า host และจะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากการไปอาศัยอยู่กับ host เรียกว่าปรสิต ห้า ภาวะล่าเหยื่อ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันโดยที่ฝ่ายที่เป็นผู้ล่าเป็นฝ่ายที่ได้รับผลประโยชน์ และฝ่ายที่เป็นผู้ถูกล่าหรือเหยื่อเป็นฝ่ายเสียผลประโยชน์ และ หก ภาวะแข่งขัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งต่างชนิดและชนิดเดียวกัน ซึ่งเกิดจากทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรเดียวกันในการดำเนินชีวิต จึงทำให้เกิดภาวะแข่งแย่งแข่งขัน เพื่อให้ได้แหล่งทรัพยากรนั้นมาเป็นของตน ซึ่งจะเกิดผลเสียแก่ทั้งสองฝ่ายค่ะ ค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องห่วงโซ่อาหารหรือ Food Chain ค่ะ ห่วงโซ่อาหารหรือ Food Chain คือกระบวนการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของอาหาร เป็นลำดับขั้นจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะ จากที่เห็นในภาพนะคะ อ่ะ เริ่มต้นที่ผู้ผลิต ก็คือพืชนะคะ ถ่ายพลังงานไปให้หนู หนูถ่ายทอดพลังงานไปให้งู และงูถ่ายทอดพลังงานไปให้เหยี่ยวนะคะ ค่ะ ในห่วงโซ่อาหารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกับผู้ผลิตกันก่อน ผู้ผลิตคือผู้ที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ ที่เรารู้จักกันเลยก็คือพืชนะคะ พืชสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ อาหารที่พืชสร้างได้คือน้ำตาล โดยปัจจัยสำคัญคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ น้ำจากดิน แสงอาทิตย์ และคลอโรฟิลล์ค่ะ ซึ่งเป็นสารสีเขียวในพืช เรียกกระบวนการสร้างอาหารว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของพืชนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือได้แอดออกซิเจนและก็ได้น้ำด้วยค่ะ เป็นผลผลิตของกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะคือผู้บริโภคค่ะ ผู้บริโภคคือผู้ที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ ซึ่งสัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้ ต้องอาศัยการกินพืชหรือกินสัตว์นะคะ หรือกินทั้งพืชและสัตว์นะคะ เราเรียกสัตว์ที่กินสัตว์อื่นว่าผู้ล่า และเรียกสัตว์ที่ถูกกินว่าเหยื่อ สัตว์บางชนิดเป็นทั้งผู้ล่า และบางครั้งก็เป็นเหยื่อของสัตว์อื่นด้วยค่ะ เช่น กระต่ายนะคะ เป็นเหยื่อของงู งูเป็นผู้ล่าของกระต่าย แต่งูเป็นเหยื่อของเหยี่ยว ซึ่งเหยี่ยวเป็นผู้ล่าของงูนั่นเองค่ะ ค่ะ teacher ยกตัวอย่างห่วงโซ่อาหารมาให้นักเรียนทำความรู้จักกันนะคะ อ่า ผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหารนี้ก็คือแครอทนะคะ แครอทถูกกระต่ายกินและถ่ายทอดพลังงานให้กระต่าย กระต่ายจึงเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะคะ ผู้บริโภคลำดับที่สองที่กินกระต่ายก็คือสุนัขจิ้งจอก และผู้บริโภคลำดับสุดท้ายที่กินสุนัขจิ้งจอกก็คือสิงโตค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเรามาทำความรู้จักกับสายใยอาหารค่ะ สายใยอาหารหมายถึงความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่นะคะ ในธรรมชาติโซ่อาหารจะมีความสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนในรูปแบบของสายใยอาหารค่ะ teacher ยกตัวอย่างห่วงโซ่อาหารแรกนะคะ หนึ่ง ประกอบไปด้วยหญ้านะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิต ถ่ายทอดพลังงานนะคะให้กระต่าย และกระต่ายก็ถ่ายทอดพลังงานให้กับเหยี่ยวค่ะ ห่วงโซ่อาหารที่สองก็มีหญ้าเป็นผู้ผลิตนะคะ ถ่ายทอดพลังงานให้ตั๊กแตน ตั๊กแตนถ่ายทอดพลังงานให้กับกบ กบถ่ายทอดพลังงานให้กับเหยี่ยวค่ะ เมื่อเรานำห่วงโซ่อาหารหนึ่งและสองมาเขียนความสัมพันธ์กันสามารถเขียนเป็นสายใยอาหารได้ดังนี้ โดยที่หญ้าจะถ่ายทอดพลังงานให้แก่ตั๊กแตนและก็กระต่ายนะคะ ตั๊กแตนถ่ายทอดพลังงานให้กบ กบถ่ายทอดพลังงานให้เหยี่ยว ในขณะเดียวกัน กระต่ายก็ถ่ายทอดพลังงานให้เหยี่ยวเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากผู้ผลิตและผู้บริโภคแล้วนะคะ ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะคะ เราเรียกว่าผู้สลายสารอินทรีย์ค่ะ ในภาพนะคะ ผู้สลายสารอินทรีย์จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายสุนัขที่ตายแล้วค่ะ ให้เหลือแต่ซากกระดูกนั่นเองค่ะ สรุปบทเรียนที่เรียนไปในวันนี้นะคะ ห่วงโซ่อาหารหรือฟู้ดเชนหมายถึงนะคะ กระบวนการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของอาหารนะคะ เป็นลำดับขั้นจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะ โดยการกินเป็นทอดๆ โดยที่การกินกันของสิ่งมีชีวิตทำให้สารอาหารและพลังงานถ่ายทอดไปในหมู่สิ่งมีชีวิต และตกลงสู่สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยที่ห่วงโซ่หลายๆห่วงโซ่ที่มีความสัมพันธ์กัน เราสามารถเรียกว่าสายใยอาหารได้ค่ะ ในการทำสื่อการสอนในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะคะ ที่เป็นแหล่งข้อมูลในการทำสื่อการสอนในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ